สวัสดีค่ะทุกคน รอบนี้เป็นคริสตัลรอบที่ 37 แล้วนะคะ พี่ต้อย อยู่ที่สวีเดนแล้วก็ส่งคริสตัลไปที่ประเทศไทยนะคะถ้าเกิดใครสนใจ สามารถที่จะสั่งซื้อคริสตัลจากพี่ต้อยได้เลยทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหน สามารถที่จะสั่งจากพี่ต้อยได้เลยพี่ต้อยจะส่งไปรษณีย์ไปให้ถ้าเกิดเป็นประเทศไทย ค่าส่งไม่แพงเลยค่ะแค่คนละ100 บาทนะคะ แต่สามารถที่จะซื้อคริสตัลกี่ชิ้นก็ได้ค่ะ จะไม่คิดค่าส่งเพิ่มและถ้าเกิดว่าใครอยู่ต่างประเทศประเทศอื่น ให้จ่ายราคาตามไปรษณีย์ของประเทศนั้นๆนะคะยกเว้นคนที่อยู่ประเทศไทยเพราะว่าพี่ต้อยจะส่งแบบกล่องรวมไปแต่ว่าพี่ต้อยจะมีหมายเลขให้ทุกคนนะคะ แล้วพี่ต้อยพอคริสตัลส่งไปถึงที่เชียงใหม่ที่ลูกสาวพี่ต้อย ลูกสาวพี่ต้อยจะไปจ่ายภาษีให้ทั้งหมดพวกคุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลยค่ะแค่นั่งรอคริสตัลอยู่ที่บ้าน จ่ายค่าส่งแค่100 บาทก็นั่งรอคริสตัลอยู่ที่บ้านเลย และลูกสาวพี่ต้อยเขาก็จะไปแพ็คแยกกล่องส่งให้ทุกคนตามบ้านเลขที่ต่อไปนะคะ นี่เป็นงานฝีมือของพี่ต้อยทำเองทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสร้อยหรือว่า จี้ต่างๆนะคะ ใส่ข้อมือก็มีค่ะเป็นคริสตัลแท้คริสตัลนี้จะเป็นหินที่มีจิตวิญญาณนะคะ ที่พี่ต้อยส่งคริสตัลไปประเทศไทย ก็เพื่อที่จะให้คนที่ เชื่อมต่อกับคริสตัลหรือว่าคนที่ขึ้นสู่มิติที่5แล้วสามารถที่จะเชื่อมต่อกับพลังงานของหินคริสตัล เพื่อที่จะ สร้างสนามพลังงานให้แก่โลกของเราแล้วก็ช่วยในการสร้างสรรค์สร้างความสมบูรณ์พร้อมเรื่องการงานการเงินความรักหรือว่าเรื่องสุขภาพและเรื่องอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะในการเชื่อมต่อแรงสั่นสะเทือนนะคะ และพี่ต้อยก็จะเอาคริสตัลเนี่ยใช้ร่วมกับทองแดง เพราะว่าทองแดงจะช่วยในการ เชื่อมต่อ สนามพลังงานไฟฟ้าได้ง่ายที่สุดเพราะเราคือพลังงานเราคือจิตวิญญาณเราคือสนามพลังงานไฟฟ้านะคะและทองแดงไม่ทำให้ฟ้าผ่านะคะเป็นความเข้าใจผิดค่ะไปดูใน Google ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้คุณสมบัติของคริสตัลนะคะสามารถที่จะหาดูได้ทาง Google ก็มีค่ะ YouTube ก็มีนะคะหรือว่าใครไม่รู้ก็สามารถที่จะสอบถามพี่ต้อยได้เลยค่ะ เมื่อคริสตัลเนี่ย หินคริสตัลเป็นหินที่มีชีวิตใช่ไหมคะและเกิดว่าเขา ไปถึงมือของทุกคนที่เป็นนักจิตวิญญาณหรือมีความเป็นจิตวิญญาณคนที่พลังงานสร้างสนามพลังงานก็จะช่วยกันกระตุ้นค่ะ เพราะว่าคริสตัลจะทำหน้าที่ของเขาก็คือจะช่วยเหลือทุกคนช่วยในการสร้างความอุดมสมบูรณ์พร้อมแล้วก็ปรับพลังงานให้แก่โลกของเราให้สั่นสะเทือนสูงง่ายได้ง่ายขึ้นช่วยพลังงานของโลกยุคทองใหม่แล้วก็จิตสำนึกใหม่ แล้วก็จะช่วยในการปรับจักระต่างๆด้วยนะคะ ยิ่งใครมีหลากหลายชนิดเนี่ยก็จะยิ่งดีเลยเพราะว่าคริสตัลเขาจะช่วยกันทำงานในการสร้างสรรค์ได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็เก็บไว้ไม่เสียหายนะคะเพราะว่าคริสตัลเหล่านี้เนี่ยซื้อไปให้ลูกหลานของเรานะคะคริสตัลเหล่านี้เมื่อไปถึงมือของลูกหลานของเราเนี่ยเขาจะช่วยปกป้องลูกหลานของเราจากภัยอันตรายต่างๆหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาพลังงานไม่ดีการบาดเจ็บอันตราย ภัยพิบัติหรือว่าวางตรงมุมอับห้องที่ต้องการเคลียร์พลังงานทุกจุด เป็นเครื่องประดับร่างกายใช้ทำสมาธิบำบัดเยียวยาทั้งร่างกายจิตวิญญาณหรือว่าเส้นประสาทต่างๆพวกนี้จะช่วยรักษาอาการป่วยของคนยุคก่อน และอันนี้คือคริสตัลที่มีจิตวิญญาณไม่ใช่หินทั่วไปนะคะ เพราะว่าคริสตัลเหล่านี้เขาจะเป็นก้อนแบบนี้นะคะเห็นไหมแต่ว่าเขาสามารถที่จะงอกได้นะคะคริสตัลเหล่านี้เป็นหินคริสตัลที่ไม่ใช่เหมือนหินทั่วไปที่เป็นของมิติที่3แต่เป็นคริสตัลของมิติที่5นะคะที่สามารถที่จะช่วยรักษาเยียวยาบำบัด เป็นหินคริสตัลที่งอกเติบโตเองได้เป็นหินคริสตัลที่มีจิตวิญญาณค่ะเขาเรียกว่าหินคริสตัลที่มีจิตวิญญาณนั่นเอง จะเป็นเหมือนห้องสมุดอากาชิกของจักรวาลเป็น ใช้บำบัดเยียวยารักษาตั้งแต่โบราณกาลแล้วค่ะแล้วก็พลังงานของคริสตัลกับทองแดงจะช่วยกันคลื่นรังสี EMF 5G ได้ด้วยจากการใช้โทรศัพท์เครื่องใช้ไฟฟ้า Wi-Fi คอมพิวเตอร์และอื่นๆด้วยและทำให้เราเนี่ยเชื่อมต่อกับตัวตนภายในอย่างเช่นอันนี้พี่ต้อยจะทำเป็นถุงไว้เนี่ย อันนี้นะคะก็เรียกว่าซุงไก่นี่ก็จะช่วยล้างสารพิษในคนที่เขาจิ้มวอซอมาหรือว่าฉีด หรือว่าคนที่เขา ทานอาหารเป็นพิษน้ำเป็นพิษอะค่ะเอาไปแช่น้ำดื่มได้นะคะ นี่พี่ต้อยทำไว้ถุงละ55 บาทเองค่ะ น่ะแล้วก็จะเป็นที่แบบเมอร์คาบ้าแบบนี้ก็มีค่ะเป็นก้อน ค่ะ และพวกนี้จะช่วย ล้างพลังงานลบด้วยเชื่อมต่อ Higher Self คนที่เขาทำสมาธิอะค่ะเขาจะใช้คริสตัลในการใช้กับเชื่อมต่อมิติต่างๆเชื่อมต่อ Higher Self ได้ง่ายขึ้นมิติที่สูงกว่าได้ง่ายขึ้นเพราะเราต้องการเชื่อมต่อมิติที่สูงกว่าใช่ไหมคะแล้วก็จะสร้างความอุดมสมบูรณ์พร้อมล้างพลังงานลบให้เป็นบวกปกป้องความมืดจากคนที่จิตมืดบอดเข้ามาใกล้เราเพราะว่าเมื่อเราใส่คริสตัลหรือว่ามีคริสตัลไว้มันจะช่วยสร้างสนามพลังงานในบ้านของเราในที่ทำงานของเราสร้างสนามพลังงานเขาเรียกว่าสนามพลังงานควอนตัมนั่นเองค่ะแล้วก็จะดึงดูดความมั่งคั่งสมบูรณ์พร้อมการงานการเงินความรัก รักษาสารพัดโรคทำให้เราสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดูแลผิวพรรณของเราให้ผ่องใสเมื่อสวมใส่แล้วก็เวลาที่เราใช้ประดับบ้านเราค่ะจะมีความปลอดภัยมั่นคงมีความสุขสามัคคีกลมเกลียวกันแล้วก็ พวกนี้ใช้กับทองแดงได้ทองเหลืองทองคำเงินนาคได้หมดเลยนะคะยิ่งเงินยิ่งดีใหญ่เลยแต่ว่ามันราคาสูงมากเขาก็เลยต้องใช้กับทองแดงค่ะ แล้วก็ช่วยสร้างความสั่นสะเทือนสูงทำให้สุขภาพเราแข็งแรงดึงความสามารถในอดีตมาใช้ในการสร้างสรรค์เปิดต่อมไพเนียลแล้วก็ช่วยรักษาเยียวยาจักระ ระบบประสาทระบบอารมณ์ของเราให้สงบลงและเวลาใช้ทำสมาธิเอาวางไว้ตรงมือเราเลยนะคะเอาวางตรงมือข้างที่ไม่ถนัด ช่วยให้เรานอนหลับฝันดียิ่งขึ้นฝันได้ชัดเจน แล้วก็จะเป็นที่รู้จักในหมู่พวกนักจิตวิญญาณทั้งหลายมาหลายยุคหลายสมัยแล้วค่ะ และทุกดวงดาวเนี่ยเขาจะใช้คริสตัลในการขับเคลื่อนพลังงานไปรอบๆจักรวาลเลยนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดข้อมูลต่างๆของจักรวาลมาใช้ในการสร้างสรรค์และอื่นอีกมากมาย ทุกดาวดวงดาวเนี่ยจะมีแต่คริสตัลค่ะ แต่ละดวงดาวจะมีคริสตัลที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่า แต่ละดวงดาวจะใช้คริสตัลในการที่จะเชื่อมต่อไปมิติอื่นๆนะคะ แล้วก็ มันจะช่วยสร้างสนามพลังงานออร่าไปรอบจักรวาลดึงดูดพลังงานข้อมูลของจักรวาลแล้วก็ข้อมูลอื่นๆเข้ามาได้ นะคะ แล้วก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะมีเยอะกว่านี้อีก เดี๋ยวพี่ต้อยค่อยพูดให้ฟังทีหลังนะคะ วันนี้จะต้องไลฟ์ก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง อะไรราคาเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ต้อยจะบอกนะคะ แล้วก็พี่ต้อยก็จะทำภาพนิ่งให้ด้วย ภาพนิ่งเนี่ยถ้าเป็นภาพนิ่ง ทุกคนจะสามารถดูภาพนิ่งได้ที่ Facebook นะคะ สามารถจะดูได้เลย ก็จะมีตุ๊กตาคริสตัลด้วยนะคะ ที่เป็นบิ้งแห่งแสงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีคริสตัลอะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะคะ แต่การส่งคริสตัลจากสวีเดนไปเมืองไทยมันจะต้องใช้เวลา 1 อาทิตย์นะคะ แล้วก็รออีก 3 วันให้ลูกสาวพี่ต้อยแพ็คเพื่อจะแบ่งส่งไปแต่ละจังหวัดต่อไป ทุกคนต้องรอนิดนึงประมาณ 10 วันถึงมือผู้รับ รอบนี้พี่ต้อยจะส่งไวขึ้นนะคะ รอบนี้พี่ต้อยจะส่งคริสตัลไปวันอาทิตย์นี้เลยค่ะ ให้ซื้อตั้งแต่วันนี้วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะคะ และเกิดเพราะว่า เนื่องจากว่าสวีเดนเนี่ยเขาจะมีวันหยุด ช่วงปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสเนาะเขาก็จะหยุดกันไปรษณีย์เขาจะหยุดวันจันทร์ค่ะ ทีนี้พี่ต้อยก็เลยต้องส่งคริสตัลไปวันอาทิตย์ แต่จะส่งวันอาทิตย์ตอนกลางคืนนู่นนะคะ กลางคืนของสวีเดนนู่น มาซื้อได้ถึงวันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันจันทร์จะปิดการขายนะคะ เพราะว่าจะส่งคริสตัลไปประมาณ ตอนกลางคืนของวันอาทิตย์ ตอนดึกของประเทศไทยนั่นเองค่ะ แต่วันอาทิตย์ยังซื้อได้อยู่นะคะ ตอนกลางวันซื้อได้ทั้งวันเลยค่ะ ซื้อถึงตอนเย็นของประเทศไทยนะคะ ของวันอาทิตย์ค่ะ และพี่ต้อยก็จะรีบส่งไปให้เพราะจะได้เป็นของขวัญวันปีใหม่ ใครอยากมีเครื่องประดับสวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกต่างหู ต่างหูจะทำเพิ่มได้นะคะ หลายแบบนะคะ ใครบอกให้ทำแบบไหนพี่ต้อยจะทำให้แบบนั้นค่ะ ต่างหูเงินแท้ก็มีค่ะ เป็นทองแดงก็มีค่ะสร้อยคอก็มีใส่เครื่องประดับ เราไม่ต้องใส่พวกพลาสติกหรืออะไร ใส่ทองก็อันตราย ตอนนี้หันมาใส่คริสตัลกันดีกว่านะคะ เป็นพลังงานด้วย แล้วก็สามารถที่จะเก็บไว้ให้ลูกหลานเราซื้อให้ลูกหลานเรา เป็นของขวัญวันปีใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาดู สร้อยข้อมือกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ สวยไหมคะ นี่พี่ต้อยทำนะใครจะเอาไปทำข้อเท้าก็ได้ค่ะเป็นสร้อยข้อมือก็ได้ค่ะ อันนี้ชิ้นละ199 บาทนะคะ7จักระ199 บาทค่ะ ฟลูออไรด์น้ำผึ้ง อัมพันนะคะฟลูออไรด์น้ำผึ้งสีเหลืองนี้ราคา199 บาทเองค่ะแต่ว่าตรงนี้จะเป็น ทองแดงเคลือบลาวานะคะ ส่วนอันนี้ลาพิสลาซูลี่ค่ะ สวยมากนะคะสีเหลืองๆ อันนี้เป็นฟลูออไรด์สีเหลืองค่ะ พี่ต้อยทำ2เส้นนะคะนี่ค่ะ นี่เป็นฮาวไลท์ค่ะ อันนี้อเมลาพิสลาซูลี่นะคะแล้วก็อันนี้ทองแดงเคลือบลาวาค่ะ222 บาทค่ะพี่ต้อยทำไว้2เส้นนะคะนี่ค่ะ7จักระ222 บาทค่ะสวยมากนะคะมีคริสตัลหลายอย่างรวมกันเป็นคริสตัลแท้ๆเลยนะคะฟลูออไรด์ rainbow นะคะแล้วก็นี่ฟลูออไรด์ rainbow จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ เฮมาไทต์ค่ะแล้วก็อันนี้ อะพาไทต์แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็น amethyst ค่ะ222 บาทเองแล้วก็อันนี้222 บาทเช่นกันนะคะ ฮาวไลท์แล้วก็จะเป็นสีเหลืองนี่ชิตรินค่ะส่วนสีดำๆนี้ ไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะคะ <laughs> เป็นคริสตัลค่ะชื่อคริสตัลคาเนเลียนนะคะอันนี้222 บาทเช่นกันอันนี้หมวด222มีเท่านี้นะคะ แล้วก็อันนี้หมวด199ค่ะต่อไปเป็นหมวด499มี3เส้นนะคะ อาจจะราคาเข้ามาสูงแล้วเนาะอันนี้เป็นไหมเงินไหมทองค่ะ นี่นะคะแล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทองแดงเคลือบลาวาค่ะลาวาสีดำอยู่ข้างในแล้วเขาเอาทองแดงไปเคลือบนะคะ499 บาท ส่วนอันนี้ลาบราโดไลท์หินแม่มดของเรานะคะเขาจะมีออร่าอยู่ในตัวของเขา แล้วก็จะมีอันนี้เป็น blue calcite เลมูเรียค่ะนี่นะคะแล้วก็ทองแดงเคลือบลาวาค่ะอันนี้คือราคา499 บาทนะคะพี่ต้อยทำไว้2เส้นนะคะนี่ค่ะ หมด499ไปแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นหมวด299 บาทหมดเลยนะคะมีหลายชิ้นเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูมีอะไรบ้างนะคะ โรโดไนท์สีชมพูนะคะแล้วก็ลาพิสลาซูลี่ค่ะ ทองแดงเคลือบลาวาอันนี้299 บาทนะคะ สวยมากนะดูคอเขา คริสตัลแท้หมดนะคะ แต่ถ้าเป็นสีชมพูสวยๆอย่างนี้299 บาทเช่นกันค่ะเดี๋ยวมาดูมีอะไรบ้าง นี่คือ sunstone สีชมพูนะคะสวยมากเลยค่ะดูน้ำเขานะน้ำเขางามมากสวยมากเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น amethyst นะคะ299 บาทเองค่ะพี่ต้อยทำไว้หลายชิ้นนะคะนี่แบบนี้ แล้วก็เป็น amethyst ส่วนอันนี้พี่ต้อยจะเป็น sunstone สีชมพูร่วมกับอะพาไทต์ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะพาไทต์เช่นกันนะคะพี่ต้อยทำมาหลายเส้นนะใครที่ชอบสีชมพูซื้อให้ลูกให้หลานแล้วได้เป็นของขวัญปีใหม่ได้ค่ะ Red Jasper นะคะ มีหัวใจอยู่ตรงกลางด้วยนี่คือ Red Jasper นะคะ แล้วก็พี่ต้อยสามารถทำเพิ่มได้ถ้าใครต้องการเพิ่ม 299 บาทค่ะ ชิทรินนะคะ อันนี้ชิทรินค่ะ แล้วก็อันนี้ทองแดงเคลือบลาวา 299 บาทเนี่ยพี่ต้อยทำไว้ 2 เส้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ไพไรหรือว่าเพชรหน้าทั่งนะคะ 299 บาทค่ะ นี่ทองแดงเคลือบลาวานะคะ smoky quartz นะคะ นี่ดีมากๆเลย ซื้อไปเหมาะสำหรับคนที่เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ไม่ได้หรือว่ายาเสพติดไม่ได้ หรือว่าคนที่เขาต้องการบำบัดรักษาเยียวยานะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็น บลูแคนไซเรมูเรียค่ะ อันนี้ทองแดงเคลือบลาวานะคะ พี่ต้อยทำไว้2เส้นค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นชิทรินนะคะ แล้วก็ smoky quartz ค่ะ ทองแดงเคลือบลาวา อันนี้ราคา 299 นะคะ clear quartz หรือว่า white quartz นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น apatite ค่ะ นี่ทองแดงเคลือบลาวาค่ะ อันนี้ rhodonite นะคะ จะมีอยู่2เส้นนี่เส้นนี้ด้วยนะคะ นี่พูดไปแล้วเนาะ อันนี้พลอย peridot ค่ะ แล้วก็ moon sunstone นะคะ แล้วก็ทองแดงเคลือบลาวาค่ะ นี่คือ sunstone นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีแสง light ในตัวของเขา แล้วก็ส่วนอันนี้ apatite ค่ะนี่ทองแดงเคลือบลาวาค่ะ Hematite ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวใจตรงนี้เนาะ แล้วก็ทองแดงเคลือบลาวาค่ะ ถ้าเกิดใครต้องการเส้นที่มันใหญ่กว่านี้บอกได้นะคะ สามารถที่จะทำให้ได้ค่ะ อันนี้ทำพอดีมือสำหรับคนที่พอดีพอดีนะคะ แต่ถ้าเกิดข้อมือใหญ่ให้บอกด้วย พี่ต้อยจะทำใหม่ให้ร้อยใหม่ให้เลยค่ะ เพราะพี่ต้อยมีคริสตัลเยอะนะคะ หมวด 299 ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นหมวด399 บาทค่ะ นี่คือโกเมนหรือ garnet นะคะ แล้วก็จะเป็นทองแดงเคลือบลาวา 399 บาทค่ะ อันนี้โกเมนหรือ garnet ที่จะเป็นดิบนะคะ สวยมากวิ้งมาก แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็น clear quartz นะคะ ส่วนอันนี้ apatite ค่ะ แล้วก็อันนี้ทองแดงเคลือบลาวาค่ะ 399 บาท ส่วนอันนี้ sunstone นะคะ ก็จะมีแสง light ในตัวของเขา แล้วก็ตรงนี้จะเป็น apatite ทองแดงเคลือบลาวาค่ะ 399 บาทนะคะ ใครต้องการชิ้นไหนแคปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครแคปไม่เป็น ให้ไปดูในเฟซพี่ต้อยนะคะ เฟซ Boos Day ค่ะ แล้วก็จะมีเฟซของพี่ต้อยมี 3 เฟซด้วยกันที่พี่ต้อยแท็กไว้ให้นะคะ แล้วก็มีเฟซชื่อหินคริสตัลมิติ 5พี่ต้อยจะเขียนไว้ให้ แล้วก็ จะมีภาพนิ่งให้ด้วยโดยที่ไม่ต้องแคปก็ได้ค่ะไปดูภาพนิ่งได้เลยนะคะว่าราคาเท่าไหร่ความสวยเป็นยังไงจะได้ดึงภาพจากภาพนิ่งได้เลยค่ะจาก Facebook นะคะชื่อ Boos Day ค่ะ ส่วน YouTube ของพี่ต้อยชื่อว่า YouTube Boos Day ตื่นรู้จักรวาลนอกโลกค่ะ ส่วนเฟซชื่อว่า Boos Day แล้วก็ Boos Day ต้อยแล้วก็หินคริสตัลมิติที่5ค่ะถ้าจะ add เป็นเพื่อนกันก็ add ในเฟซ Boos Day ต้อยแล้วก็เฟซหินคริสตัลมิติ5ได้ค่ะ ส่วนเฟซ Boos Day ที่เป็นตัวหนังสือสีเขียวๆที่เป็นตัวเลขนั้นอันนั้น คนเต็มแล้วรับ add ไม่ได้ค่ะยกเว้นเฟซอีก2เฟซนั้นค่ะแต่สามารถติดตามได้นะคะแต่ถ้าเกิดต้องการคุยส่วนตัวทาง Messenger หรือว่าซื้อของเนี่ย จะต้อง add เป็นเพื่อนเท่านั้นนะคะ ต่อไปจะเป็นหมวดที่เป็นกำไลแบบนี้นะคะ นี่ใครชอบใส่กำไลทองแดงบ้างทองแดงจะช่วยในการเชื่อมต่อพลังกระแสไฟฟ้านะคะการคลื่นรังสี EMF ด้วยแล้วก็ไม่ทำให้ฟ้าผ่านะคะรับรองได้เลยค่ะไปหาข้อมูลใน Google ได้เลย มันเป็นความเชื่อของคนยุคโบราณเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทองแดงแล้วก็คริสตัลช่วยรักษาเยียวยา ร่างกายจิตวิญญาณแล้วก็ทำให้เราเชื่อมต่อมิติอื่นได้ง่ายด้วยค่ะเพราะเราคือพลังงานเนาะเราจึงต้องใช้ทองแดง เงินทองคำ นาคต่างๆหรือว่า สิ่งที่มันทำให้เราเกิดพลังงานบวกนั่นเองค่ะ และช่วยขับสารพิษทำให้ผิวพรรณเราผ่องใสด้วยนะคะ นี่คือสร้อยข้อมือทองแดงหรือว่าจะเป็นสายข้อเท้าได้ก็ได้นะคะถ้าใครต้องการ อันนี้ชิ้นละ222 บาทค่ะ นี่นะคะเป็นคริสตัลแท้นะคะ และพี่ต้อยก็จะทำแบบนี้ออกมาให้กับทองแดงค่ะ พี่ต้อยสามารถทำเพิ่มได้หลายๆชิ้นถ้าใครต้องการนะคะเพราะพี่ต้อยมีคริสตัลเยอะค่ะ นี่ค่ะ222เส้นละ อันนี้เป็น คริสตัล7จักรานะคะชิ้นละ333 บาทเองค่ะ มีอยู่2เส้นนะคะแต่ถ้าเกิดใครต้องการ ให้สายแขนเนี่ยเส้นใหญ่กว่านี้บอกได้นะคะพี่ต้อยสามารถเพิ่มขนาดให้ได้ค่ะบอกขนาดมือด้วยนะคะแล้วก็ส่วนอันนี้ ลาพิสลาซูลีเส้นละ299 บาทค่ะเป็นสี่เหลี่ยมบล็อก มาลาไคต์สีเขียวนะคะสวยมากนะคะนี่ของแท้นะคะดูนะคะของแท้จะเป็นแบบนี้ เส้นละ699 บาทค่ะ ต่อไปเป็นกำไลนะคะชิ้นละ299 บาทค่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ชิ้นแรกนี่ ไหมเงินไหมทองค่ะ สโมกี้คอ ไพไร Blue Tiger Eye ค่ะ ชิทริน พลอยปริดอต พี่ต้อยทำเองนะคะ เจจักระ สามารถทำเพิ่มได้นะคะ ถ้าใครต้องการเพิ่ม อเมทิสสีม่วง เหมาะกับจักระ crown ค่ะ Red Jasper เหมาะกับจักระฐานรากค่ะ Labradorite หินแม่มดของเราปลุกเสกได้ทุกอย่างมีแสงไลท์ในตัวนะคะ เห็นแบบนี้ เจจักระ อพาไท ราคา 299 บาทเท่านั้นนะคะ ปกติ 333 นะคะ อันนี้ลดลงมาแล้วนะคะ เพราะว่าปีใหม่แล้วก็จะลดราคาเหลือแค่ 299 ตลอดไปค่ะ นี่นะคะ ต่อไปเรามาดูหมวดราคา 199 บาทค่ะ ไอ้ที่เป็นทองคำทองแดงนะคะ ทองแดงที่พี่ต้อยทำเองนะคะ พี่ต้อยทำเองหมดเลย งานฝีมือของพี่ต้อยเองค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ใครไซส์ไหนก็บอกนะคะ แต่ว่าเป็น free size อยู่แล้วค่ะ ขยับได้นะคะ นี่หลายชิ้นเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครจะให้ทำล็อกแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เป็น free size เนาะ อันนี้ดีเป็น free size ค่ะ ขยับได้ แล้วก็ส่วนอันนี้ เป็นกำไล free size เช่นกันนะคะ แต่ว่า มีถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็จะเป็นใหญ่หน่อยนึง เป็นผู้หญิงก็จะเล็กนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครต้องการเพิ่ม ขนาดเดียวกันบอกพี่ต้อยได้ เดี๋ยวพี่ต้อยทำเพิ่มได้ค่ะ ชิ้นละ222 บาทเองนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ปกติ 259 นะคะ อันนี้จะทำราคาแค่ 222 เพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงสินค้าของพี่ต้อยได้นะคะ และพี่ต้อยก็ได้พูดไปหมดแล้วเนาะที่วางตรงโต๊ะนี้ ถ้าใครต้องการชิ้นไหนแคปเลยนะคะ ถ้าจะดูภาพนิ่งให้ไป Facebook Boos Day หรือว่าคริสตัล หินคริสตัลมิติที่ 5 ค่ะ เซเลไนท์ที่เป็นแท่งนี้ชิ้นละ29 บาทค่ะแล้วก็ถ้าเกิดซื้อ4ชิ้น100 บาทนะคะอันนี้จะมีแต่ Love and Light อย่างเดียวแล้วก็เป็นพลังงานบวกอย่างเดียวเลยนะคะเซเลไนท์นี่จะนิยมนำไปทำที่ชาร์จ โทรศัพท์นะคะที่ชาร์จโทรศัพท์ของพี่ต้อยก็มีนะคะเซเลไนท์ถ้าเกิดใครต้องการบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ต้อยให้ดูตัวอย่างค่ะ อันนี้นะคะเซเลไนท์4ชิ้น100ชิ้นเดียว29 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นแท่นชาร์จแบบนี้จาก 1,111 บาทเหลือแค่999 บาทค่ะดูนะคะ แท่นชาร์จเซเลไนท์หนามากเลยนะคะ นี่ค่ะเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ที่เราใช้งานแล้วแล้วก็ไปวางไว้แล้วก็สร้างสนามพลังงานค่ะอันนี้นะคะจะเป็นรูปลักษณ์ของรูปทรงเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ของเมตาตรอนหรือว่าแมนดาล่านั่นเองค่ะสวยมากเลยนะคะแล้วก็คริสตัลไปวางสวยงามมาก เนี่ยพี่ต้อยจะวางให้ดูเป็นตัวอย่างวางแบบนี้นะคะเขาจะสร้างสนามพลังงานแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เอาไปชาร์จ คริสตัลที่เราใช้งานแล้วนะคะ ว่าจะเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นกำไลเป็นคริสตัลเอาไปวางแบบนี้ได้หมดเลยค่ะ ไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวนะคะแผ่นคริสตัล แท่นชาร์จเซเลไนท์เนี่ยใช้ชาร์จพลังของคริสตัลต่างๆแล้วก็อันนี้นะคะพี่ต้อยมีเยอะกว่านี้นะคะถ้าเกิดใครต้องการเพิ่มบอกพี่ต้อยได้เลยอันนี้พี่ต้อยแค่เอามาโชว์ให้ดูเฉยๆนะคะ ชิ้นละ999 บาทค่ะ ไพไรที่เป็นก้อนก้อนละ222 บาทค่ะดูนะคะ สวยมากค่ะ ก้อนดิบนะคะก็เรียกว่าไพไรก้อนดิบหรือว่าเพชรหน้าทั่งนั่นเอง คริสตัลแบนแบบนี้ ดีมากเลยนะคะอันนี้ Red Jasper 259ส่วนอันนี้ เป็นอาเกตค่ะ259เช่นกันคอสวยมากนะคะ หอคอยเซเลไนท์นะคะชิ้นละ299 บาทค่ะ แบบนี้นะคะ ฟลูออไรด์น้ำผึ้งอำพันรักษาเยียวยา healing ดีมากเลยค่ะอันนี้ชิ้นละ399 บาท แล้วก็ส่วนชิ้นนี้444 บาทค่ะฟลูออไรด์น้ำผึ้งอำพัน ช่วยรักษาสารพัดโรคเลยนะ ใครเป็นภูมิแพ้หรือว่าโรคความดันโรคอื่นๆนี้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ใช้เชื่อมต่อพลังงานของจักรวาลได้ดีมากเลยค่ะ Black Tourmaline ชิ้นละ199 บาทเอง เป็นแท่งเลยนะคะ แท่งใหญ่มาก ถือว่าคุ้มนะคะ Black Tourmaline ค่ะหอคอยชิตรินชิ้นละ299 บาทค่ะ รูปหัวใจที่เป็นอาเกตสีดำนะคะดูนะคะ สวยมากคอก็สวย399 บาทค่ะ พีระมิดนะคะ ชิ้นละ399 บาทเองมีหลายรูปลักษณ์นะคะ เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ส่วนพีระมิดถ้าเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะ ชิ้นนี้699 บาท เพราะชิ้นจะใหญ่และเสาจะเยอะ ถ้าใครต้องการเพิ่มบอกได้ค่ะ มีเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ ค่ะ อันนี้จะเป็นรูปทรงเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ของเมตาตรอนค่ะ แล้วก็อันนี้ข้างบนจะเป็น clear quartz ตรงนี้ก็จะเป็นทองแดงค่ะ ใช้สร้างสนามพลังงานแล้วเก็บไว้ในที่ทำงานที่บ้านของเราเพื่อปรับพลังงานนะคะ เราไม่ต้องไปที่พีระมิดใหญ่ก็ได้ไม่จำเป็นเลย เรามีพีระมิดเล็กที่บ้านของเรา เอาไว้นั่งสมาธิเอาไว้เชื่อมต่อกับพลังงานสร้างสนามพลังงานนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นชิ้นละ399 บาทเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ข้างล่างจะเป็นชิปริน ข้างบนก็จะเป็น clear quartz นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทองแดงค่ะ ตรงกลางก็จะเป็น รูปทรงเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ของเมตาตรอนนะคะ ก็เรียกว่าแมนดาล่าค่ะ 399 เนาะ นี่ ส่วนอันนี้เขาลงสีไว้เฉยๆนะคะ ลงสีฟ้าไว้ แต่จริงๆแล้วข้างในเป็น clear quartz ค่ะ ข้างบนก็เป็น clear quartz ส่วนอันนี้เป็นทองแดงนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้แห่งชีวิตค่ะพลอยเพอริดอตแล้วก็ obsidian ค่ะสีดำ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีทั้งทองอันนี้ก็เรียกทองเหลืองแล้วก็ทองแดง ทองเหลืองกับทองแดงมีคุณสมบัติช่วยเชื่อมสนามพลังงานได้ดีมากเลยค่ะ ลาพิสลาซูลี่นะคะ แล้วก็ทองแดงค่ะ คริสตัลสีแดงนี่เป็น carnelian ข้างบนเป็น clear quartz นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมือหำสาค่ะ สัญลักษณ์ของจักรวาลนะคะ ต้นไม้แห่งชีวิตพลอยพาริดอตทองแดงทองเหลือง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น คริสตัล tiger eye ค่ะ amethyst แล้วก็ต้นไม้แห่งชีวิตนะคะ amethyst ทองแดงแล้วก็เป็น มาลาไคต์สีเขียวค่ะ พลอยพอริดอตต้นไม้แห่งชีวิตแล้วก็เป็น amethyst ค่ะ howlite สีขาวนะคะ howlite นี่ จะส่วนผสมของหยินหยางรวมเป็นหนึ่งเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นทองแดงม้วนสวยมากเลยค่ะ amethyst ตรงกลางนี่ก็จะเป็นรูปนั่งสมาธินะคะ แล้วก็จะมีเจ็ดจักระ เป็น ไกแสง แล้วก็ตรงล่างสุด obsidian สีดำค่ะ รูปหัวใจชิ้นนี้เป็นรูปหัวใจ sphalerite หรือว่าเขาเรียกว่าดรูชีนั่นเองค่ะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้จะเคลือบด้วยไทเทเนียม เพื่อให้เกิดพลังงานที่สูงมากขึ้นนะคะ ชิ้นละ299 บาท ชิ้นนี้เป็น being แสงค่ะ being แสงอันนี้เป็น tiger eye นะคะ เห็นไหม แล้วก็พี่ต้อยก็เอา คริสตัลชิ้นอื่นๆนะคะ ใส่ลงไปในนี้ด้วย แล้วก็พันด้วย ตรงนี้เป็นออร่าของเขาเป็นทองแดงนะคะ อันนี้เป็นลาพิสลาซูลี่แล้วก็ amethyst โกเมนค่ะ ใส่เพิ่มไปให้ ชิ้นละ222 บาท มีหลายชิ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ด้วย อันนี้เป็น เห็นแสงไลท์ไหม ลาบราโดไลท์หินแม่มดของเรานะคะ นี่ พี่ต้อยจะทำเองทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ ก็เช่นกัน นี่ สามารถเลื่อนได้นะสร้อยเลื่อนได้นะ นี่ ขยับขยับได้ค่ะ คริสตัลคอใสสีบลูแบบนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ชิ้นละ222 บาทเองค่ะ อย่าเพิ่งจบนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อช่วงที่2กันเลยค่ะ พี่ต้อยต้องทำเป็น2ตอนนะคะ เนื่องจากว่าในเฟซเขาจะ ไม่เกิน35 นาที ไม่งั้นเสียงพี่ต้อยจะหายนะ พี่ต้อยจะตัดเป็น2ตอน อันนี้เป็นตอนที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นดูตอนที่2กันได้เลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปต่อตอนที่2กันเลยค่ะ ในคลิปอื่นนะคะ อันนี้คลิปที่1ค่ะ พี่ต้อยจะทำไว้3ตอนด้วยกันค่ะ